มีคนดูขอให้ผมสอนทำปกคลิปอ่ะได้เลย ก็ไม่ยากอะไรมาก ก็แค่มีแค่ Google Chrome ก็สามารถทำได้นะ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นก็เข้าเกม GTA มาก่อนนะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างเฉยๆนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมจะต้องหาที่ทำปกคลิปด้วย งั้นเอาเป็นว่า เดี๋ยวนะผมขอปรับเวลาสักครู่ละกันนะ โอเค ปรับเวลาก่อนให้มันเป็นตอนเช้า โอเค ประมาณสัก สิบสี่นาฬิกาแล้วกัน เปิดไว้แค่นี้ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรมากนะทุกคน กด เอฟ หนึ่ง ก็คือเป็นการอัด อ่ะ แบบนี้ เราจะเดินไปตรงไหนกันนะ อ่ะ ผมขอยืนแบบนิ่งๆ แบบนี้แล้วกันนะ เดินไปแบบนี้แล้วก็หันหลัง อ่ะ แค่นี้แหละ ก็ทำไม่ยากนะ ทำฉบับของผมเลย ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก อ่ะ แค่นี้พอกด เอฟ หนึ่ง ก็คือการบันทึก หยุดบันทึกหน้านี้ อ่ะ แล้วก็กด อี เอส ซี แล้วก็ไปที่ Rockstar Editor กดเข้าไป แล้วก็ Create New Project นี่เลย ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ อ่านผิดก็ต้องขออภัย อ่ะ กด Yes ไป แล้วก็ Add คลิป อ่ะ แล้วกดเข้ามาที่นี่คลิป แล้วกด Enter Enter อีก อ่ะ จังหวะนี้เราก็เลื่อนหาช็อตที่เราจะทำปกคลิปนะ สามารถใช้เมาส์ตรงนี้เลื่อนได้เลย อ่า เลื่อนไป เลื่อนไป อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ ปกคลิปที่ผมทำก็จะเป็นแบบว่าซูมแค่หน้าเฉยนะ ไม่ได้เอารายละเอียดอะไรรอบๆข้างแถวๆบริเวณนี้ แล้วทีนี้เราก็กด M ครับผม กด M อ่า แล้วกด Enter เป็น Camera นะ นี่เป็นมุมกล้อง แล้วก็เลื่อน อ่า ลูกศรนะ เป็นลูกศรเนี่ย เลื่อนมาด้านขวามือ อาจจะเป็นแบบนี้ Free Camera แล้วก็กด Enter ตรงนี้ กดเข้าไป Edit Camera นะ กดไป อ่า แล้วมันก็จะเป็นมุมกล้องแบบนี้นะ แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายได้แบบนี้ แล้ววิธีการที่ผมใช้ก็คือกด C ครับผม กด C เพื่อซูม กด Z เพื่อซูมออกแบบนี้นะ อันนี้คือซูมเข้ากด C อันนี้กด C ซูมเข้า กด Z ซูมออก อ่า ประมาณนี้แหละ มุมกล้องที่ผมจะใช้ก็จะซูมให้สุดเลยนะ แบบว่าสุดทุกอย่างเลย อ่า ประมาณนี้แหละ มันก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่เลย ภาพ อ่า ด้านหลังก็จะเป็นมุมมองเบลอแบบนี้นะ ใครที่ไม่เบลอก็สามารถไปปรับได้ที่ Post Effect เป็น Ultra นะ เป็น Motion Blur มุมกล้องก็จะได้มาประมาณนี้ แล้วก็กด H ครับผม กด H เพื่อเป็นการปิดเมนูทุกสิ่งทุกอย่างนะ อ่า กด H ไป แล้วก็เอาเมาส์ที่ผมชี้เนี่ยเลื่อนลงไปที่แถวบริเวณขอบๆนะ อย่าห้ามให้มันเห็น อ่ะ แล้วก็กดแคปหน้าจอ ผมว่าใครก็รู้แหละในการกดแคปหน้าจอ Windows มันกดแคปยังไงนะ อันนี้ Windows สิบ นะ กดแคปไป อ่า ผมว่าก็น่าจะมีคนรู้แหละ ไม่ต้องบอกก็รู้นะอันนี้ อ่า แล้วก็แค่นี้แหละทุกคน ไม่มีอะไรมาก หลังจากที่เราแคปภาพหน้าจอเสร็จ เราก็จะไปที่ Google Chrome นะทุกคน อ่า กดคลิกตามผมได้เลยนะ Google Chrome แล้วก็ Search Photopea ก็จะคล้ายๆกันกับ Photoshop นะอันนี้ เมนูใกล้เคียงกันมากเลย ผมใช้นี่นะ เป็นเว็บไซต์นั่นเอง กดเข้ามาพิมพ์ตามนี้เลยก็ได้ Photopea อ่า กดคลิกเข้าไป แล้วก็กดอันแรกกันทุกคน นี่เลย กดมา แล้วก็มาถึงหน้านี้ก็กดนี้นะ หรือจะเป็นอันนี้ก็ได้ แต่ผมไม่แนะนำให้กดอันนี้ เปิด อ่า จากคอมพิวเตอร์ กดไป แล้วก็เลือกรูปภาพที่มันกด save นะอ่ะมันจะ save ไว้ตรงนี้นะของทุกคนเนี่ยมันจะอยู่ที่หน้าอ่ารูปภาพนี่เลย กดอันนี้ เป็นอ่า screenshot นั่นเองอ่าแล้วก็เลือกภาพที่ผมได้ cap ไว้เมื่อกี้กดเปิดอ่าประมาณนี้แหละ แล้วทีนี้เราจะไปหาโลโก้ GTA จากที่ไหนล่ะนี่เลยกดเข้ามาที่นี่ค้นหากดอ่าโลโก้พิมพ์เข้าไปว่าโลโก้โลโก้ GTA อ่าประมาณนี้ กด enter แล้วก็กดเข้ามาที่ค้นหารูปอ่า แล้วก็เครื่องมือ สี โปร่งใสครับผม อ่ะเราจะเลือกอันแรกนะเนี่ยมันจะเป็น layer แบบนี้กดคลิกขวาแล้วก็บันทึกภาพเป็นอ่านี้ ดาวน์โหลดไป มันก็จะไปอยู่ที่หน้าดาวน์โหลดนะหลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จก็เข้า Photopea อ่าโอเค แล้วก็มาที่นี่ไฟล์อ่าลืมบอกไปก่อนหน้านี้ให้ติ๊กตรงนี้ด้วยนะเนี่ยเลือกอัตโนมัติแล้วก็อันนี้ด้วยอ่าเนี่ยเนี่ยมันจะสามารถขยับอันนี้ได้นะต้องติ๊กสองอันนี้ตอนที่เข้ามาแรกๆมันจะไม่ติ๊กนะอ่าตอนนี้ก็ติ๊กเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนี้ที่เราโหลดโลโก้เสร็จก็มาที่ไฟล์นะทุกคนเปิดครับผม ไปที่ดาวน์โหลดอ่าดาวน์โหลดอันนี้ยังไงที่ผมได้ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้เนี่ยเป็นโลโก้นั่นเองอ่าเปิดมาแล้วมันก็จะสามารถขยับได้นะอันนี้เนี่ยอ่าแล้วเราก็เลื่อนเนี่ยจับคลิกแบบนี้นะคลิกซ้ายแล้วเลื่อนมาทางนี้ อ่าโอเคอ่าเมื่อกี้ก็ค้างนิดหน่อยนะทุกคนเปิดเกมไว้มันก็จะค้างแบบนี้แหละอ่าเดี๋ยวเริ่มใหม่ เราจะมาที่ layer นี้ก่อนนะเป็นโลโก้ GTA อ่ะลากมาใส่ อ่าลากมาใส่มันจะเป็นไอคอนใหญ่ๆแบบนี้แหละถ้ามันมองไม่เห็นแบบนี้ให้อ่าเลื่อนตรงนี้นะไม่ใช่เลื่อนสิ อ่าคลิกซ้ายแล้วก็ลากลงมานะคลิกซ้ายตรงนี้เนี่ยลากลงมาอ่ามันก็จะเห็นแล้วหลังจากที่เราเอา layer มาวางตรงนี้เสร็จก็หาเลื่อนนะทุกคนมันจะเป็นมุมตรงนี้เนี่ยอ่าเอาเมาส์มาจิ้มตรงนี้นะจิ้มตรงนี้แล้วก็ คลิกซ้ายแล้วลากลงแบบนี้อ่ามันจะเล็กนะแล้วก็จับมันขึ้นมาแบบนี้ ไม่ต้องกด shift นะคนถ้ากด shift เดี๋ยว layer มันจะผิดเพี้ยนไป อ่ามันก็จะเริ่มเล็กแล้วตามจริงก็สามารถปรับตรงนี้ได้แหละแต่ผมจะปรับตรงนี้นะอ่าเลื่อนลงอีก ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะแล้วเราก็ลากมาตรงนี้นะ นี่เลยลากมาแถวบริเวณนี้ต่อไปก็จะเป็นการใส่ฟอนต์นะทุกคนกดมาที่ตัว T ตรงนี้เนี่ยอ่ะกดมาที่ตัว T หลังจากนี้เราก็คลิกไปที่รูปนะทุกคนเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบนี้อ่าตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะเราจะพิมพ์อะไรก็ได้ เนี่ยตอนนี้ตัวหนังสือมันเล็กมากอ่ะแล้วทีนี้เราก็กด copy แบบนี้นะใช้เมาส์ลากแบบนี้เลยกดคลิกซ้ายแล้วลากนะแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตรงนี้เป็นสัก ร้อยห้าสิบแล้วกันนะปรับให้มันใหญ่เฉยตอนนี้อ่ะกด enter ไป อ่าตอนนี้มันก็ได้ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยอ่ะหลังจากนี้เราก็ต้องมาเลือกเป็นฟอนต์นะทุกคนเราจะใช้เป็นฟอนต์ไหนอ่ะกดคลิกมาตรงนี้แต่ผมก็มีฟอนต์ที่ผมจะเลือกอะไรอ่ะกดมาที่แถวบริเวณนี้เลือกอันไหนก็ได้แล้วแต่ที่เราชอบเลยแต่ผมมีแล้วไงอ่ะกดมาที่ดาวน์โหลดนะคนกดมาที่โหลดแบบอ่าอักษรนี้แล้วก็ไปที่ นี่เลย ที่ผมได้ดาวน์โหลดไว้นะ ทุกคนก็สามารถไปโหลดฟอนต์มาได้นะทุกคน อันนี้ผมก็มีของผมอยู่แล้ว นี่เลยสามารถใช้ตามนี้ได้นะ สามารถเอาชื่อไป search แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย สามารถสนับสนุนผู้ที่ทำฟอนต์ตรงนี้ได้นะทุกคน อ่ะกดเปิดไปมันก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะตอนนี้ฟอนต์ตัวหนังสือมันยังไม่เปลี่ยนนะทุกคน ให้เรากดลากแบบนี้นะ กดคลิกซ้ายแล้วลากแบบนี้ก๊อปมาให้หมด แล้วก็มาที่นี่ กดค้นหาเมื่อกี้ชื่อฟอนต์ของผมมันชื่ออะไร เอ็ม เอ็น ใช่ไหมอ่า เอ็ม เอ็น อ่านี่ไงขึ้นแล้ว กดคลิกเข้าไป อ่า ตอนนี้ฟอนต์ตัวหนังสือก็ได้เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อย ผมขอตั้งชื่อก่อนนะ งั้นก็เอาเป็นอันเดิมแล้วกันนะ เมืองทั้งเมืองที่เต็มไปด้วยซอมบี้ อ่าพิมพ์ไป เมืองเดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนภาษา อ่า ตอนนี้ก็ได้ใส่ฟอนต์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็จะมาคลิกตรงนี้นะ คลิกซ้าย ดับเบิลคลิก อ่า คลิกไป แล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นขอบเฉยๆนะ ขอบตัวหนังสือ ใส่ไป ติ๊กตรงนี้นะ อ่า ติ๊ก แล้วก็ตรงนี้ด้วย มันจะขึ้นไปแบบนี้นะ ต้องติ๊กตรงนี้นะ อ่า มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าติ๊กแค่ตรงนี้มันไม่ขึ้น ต้องติ๊กตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น สิบ อ่า ขนาดเป็น สิบ กดตกลง ตอนนี้มันจะขึ้นเป็นขอบสีดำ อ่ะ ตรงนี้ผมขอปรับอีกเล็กน้อยแล้วกันนะ ไปเป็นประมาณสัก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วกัน โอเค ประมาณนี้ ตรงหนังสือกำลังพอดี แล้ว อ่า ซอมบี้นี่ผมขอเปลี่ยนฟอนต์นะทุกคน อ่า ไม่ใช่สิ เปลี่ยนสีฟอนต์ กดลากตรงนี้เหมือนเดิมครับผม แล้วก็นี่เลยคลิกตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดง อ่า ตอนนี้ก็ได้สีแดงมาเป็นที่เรียบร้อย ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็คลิกตรงนี้ก็ได้นะ คลิกหน้ากระดาษตรงนี้ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคลิกตรงนี้ ถ้าผมสอนแล้วงงๆก็ต้องขออภัยด้วยกันนะทุกคน ผมก็สอนไม่เก่งเหมือนกัน อ่ะ กดคลิกตรงนี้ อ่ะ มันก็จะเป็นตัวหนังสือสีแดง เราก็สามารถควบคุมมันได้นะ ขยับได้แบบนี้ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วด้วย ทำไม่ยากนะทุกคน ผมทำแบบง่ายๆ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะ อ่ะ เดี๋ยวขอปรับอีกเล็กน้อยแล้วกัน อ่า ประมาณนี้ ฟอนต์ผมก็จะใส่สองที่นะคน มันจะมี อ่า ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็มุมตรงนี้ นี่เนี่ย มุมตรงนี้เนี่ย จะใส่เป็นอะไรก็ได้ ตามชื่อคลิปเราได้เลย อ่ะ เดี๋ยวใส่ฟอนต์ตรงนี้หน่อยก็ได้นะ กดพิมพ์ได้เลยครับผม ตามนี้ เทเวอร์ปะทะซอมบี้ อ่ะ ถ้าตรงหนังสือมันเป็นแบบนี้ กด อ่า แบบนี้นะ กดคลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็กด Ctrl A แล้วก็เปลี่ยนสีได้เลย เป็นสีขาว อ่ะ สีขาว กดตกลง มันก็จะได้เป็นสีขาว อ่ะ กดติ๊กตรงนี้ก่อนนะ อ่า มันก็จะได้เป็นสีขาวแบบนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับผม เทเวอร์ปะทะซอมบี้ใช่ไหมอ่า กดคลิกตรงนี้ไป ดับเบิลคลิกนะ คลิกซ้าย อ่า โอเค แล้วก็ขอบ กดขอบตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็ขอบตรงนี้นะ กดตรงนี้มันจะเป็น อ่ะ สิบ มันก็เขียนสิบให้แล้ว แล้วก็ซอมบี้ ถ้าอยากให้ไฮไลท์ตรงนี้ก็กดลากแบบนี้ เปลี่ยนเป็นสีแดง อ่า เทเวอร์ปะทะซอมบี้ ก็ปรับแต่งมานิดหน่อย อ่ะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว อยากจะบันทึกใช่ไหม กดมาที่ไฟล์ครับผม อยู่บนซ้าย อ่ะ คลิกไปไฟล์ตรงนี้ แล้วก็ส่งออกเป็น เจ พี จี หรือจะเป็น พี เอ็น จี ก็ได้นะ แต่ผมขอเลือกเป็นอันนี้ อ่ะ กดตรงนี้ไป อ่ะ พอมาถึงหน้านี้เสร็จมันก็จะปรับอยู่แค่นี้ก็ได้นะ ไอ้ตรงขนาดภาพเนี่ย เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็เลื่อนมาให้สุดเลยนะ แต่ผมแนะนำให้ปรับเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ หรือ เก้าสิบแปด ก็ได้ เพราะว่าถ้าปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวไฟล์รูปตรงนี้มันจะใหญ่เกิน สอง เอ็ม บี นะ มันจะใส่ปก YouTube ไม่ได้ ก็ปรับเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ แค่นี้เรากดบันทึก หลังจากที่เรากดบันทึกเสร็จมันจะไปอยู่ที่ไหนหรอ ก็นี่เลยครับผม โฟลเดอร์ตรงนี้เป็นไฟล์ของเรานั่นเอง อ่ะ แล้วก็กดเข้ามาที่ดาวน์โหลด อ่า นี่ไงครับผม มันก็มาอยู่เป็นที่เรียบร้อย นี่ไง อันนี้ผมไม่ได้ดาวน์โหลด อ่า ยังไง ตัวดูรูปนะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เนี่ย ตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยทุกคน อ่ะ ตรงนี้ก็กดปิดไปเลย รูปที่ผมเซฟไว้เมื่อกี้เนี่ย อ่ะ อย่างเช่นเราอยากให้ตัวหนังสืออักษรมันอยู่ตรงเดิม โลโก้อยู่ตรงเดิม อันนี้อยู่ตรงเดิม อ่ะ ให้เรามากดที่นี่ได้เลยไฟล์ แล้วก็บันทึกเพิ่มเติม อ่ะ แล้วก็บันทึกอันนี้นะ เนี่ย พี เอส ดี เนี่ย อ่ะ กดเข้าไป แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะ กดบันทึกครับผม บันทึกไปเลย มันก็จะไปอยู่ที่หน้าดาวน์โหลดนั่นแหละ อ่ะ อันนี้ก็บันทึกไป นี่เลย มันก็บันทึกเป็นที่เรียบร้อย และถามว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนหรอ เดี๋ยวพาไปดูครับผม หลังจากที่บันทึกเสร็จก็ปิดไปได้เลย ปิดทั้งหมดนี้เลย อ่า นี่ปิดไป อ่า ออกไปเลย ไม่ต้องกลัวอะไร อันนี้ก็ปิดไป อ่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าใหม่ นี่เลยคน กดที่ Google Chrome แล้วก็ Photopea ที่เราเซิร์ฟไว้เมื่อกี้เนี่ย อ่ะ กดเข้าไป แล้วก็อันนี้ แล้วก็เปิดจากคอมพิวเตอร์ อ่า เปิดไปครับผม เนี่ยเนี่ย อันนี้ก็สามารถติดตั้งได้นะ กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย มันจะกลายเป็นแอปนะ จากเว็บไซต์เนี่ย กดติดตั้งตรงนี้ได้เลย อ่ะ เปิดใหม่ เปิดจากคอมพิวเตอร์ แล้วก็นี่ไงทุกคน ที่ผมได้เซฟเป็น layer ไว้นะ เปิดไป อ่ะ เปิดไป นี่ไงครับทุกคน มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว แบบนี้เลย อ่ะ กดเปิดใหม่ตรงนี้ แล้วก็เปิดอีกที อ่ะ นี่ไง มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว แค่ลบรูปตรงนี้ออก อ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วฟอนต์ภาษาตรงนี้ก็ลบออกได้นะ เราอยากจะใส่ไปอะไรก็ได้ แล้วก็รูปตรงนี้ อ่ะ เปลี่ยนใหม่ ผมขอเปลี่ยนใหม่แล้วกัน อ่ะ รูป แล้วก็นี่เลย screenshot อ่ะ เลือกเป็นรูปไหนก็ได้ อ่ะ รูปล่าสุดแล้วกัน นี่เลย ที่ผมได้ทำไป อ่ะ แล้วก็แค่ลากแบบนี้มาใส่นะ อ่า นี่อันนี้ อันนี้ก็ได้แหละ layer มันซ้ำกันเฉยๆเมื่อกี้เนี่ย อ่า เนี่ย แค่แบบนี้ อันนี้ก็แค่ใส่ฟอนต์ภาษาไปนะ ที่เราจะใช้เป็นชื่อปกก็ได้เนี่ยเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ไม่มีอะไรมาก ผมไม่รู้นะว่าผมสอนเข้าใจหรือว่าสอนเร็วไปหรือเปล่านะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามผมได้นะ อันนี้ผมไม่เก่งจริงๆนะในการสอนทำอะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกด้วยที่ผมมาสอนทำปกคลิปเนี่ย ปกติผมก็จะทำแค่นี้คน ไม่ได้มีแอปอะไรหวือหวามาก อ่ะ ใครที่จะไปดาวน์โหลด Photoshop ที่มันเป็นของเถื่อนมาก็อย่านะทุกคน เพราะว่าผมเคยโดนไวรัส อันอันนี้ต้องขอยอมรับนะว่าเคยดาวน์โหลดมาใช้แล้วคอมติดไวรัสแล้วก็โดนแฮ็กด้วย อันนี้ประสบการณ์โดยตรงของผม อ่ะทุกคนภาพโดยรวมก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ถามว่าสวยไหมก็พอใช้ได้นะทุกคน อ่ะถ้าใครที่รับชมมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามรับชมได้เลยครับผม